สวัสดีครับ คุณครูที่เคารพอย่างสูงและสวัสดีเพื่อนชั้นม สอง ทุกคน กับผม เด็กชายพีรภัทร์ เชิดสม นักเรียนชั้นม สอง เลขที่ สิบสาม โรงเรียนบ้านหนองผือราษฎร์ประสิทธิ์ วันนี้จะมานำเสนองานด้วยโปรแกรมอีบุ๊กเรื่องประวัติโรนัลโด เหตุผลที่เลือกทำเรื่องนี้ เพราะเขาคือไอดอลของผม ความรู้ที่ได้จากการเรียนฝึกปฏิบัติทำโปรแกรมอีบุ๊กได้ประโยชน์การทำหนังสือได้รู้จากอิเล็กทรอนิกส์ได้รู้จากการทำอีบุ๊กกับผมขอโชว์ผลผลงาน กับผมขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ ระดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญคุณครูให้คำชี้แนะในผลงานชิ้นนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ
อ่านะครับสำหรับงานของพีรภัทร์นะครับก็ทำดีนะครับทำดีแต่ส่วนปกนี้ควรขยายให้เต็มๆนะครับ เพราะว่ามันเล็กเกินแล้วทำให้ขอบมีการเหลื่อมล้ำกันเล็กน้อยนะครับอ่าเนื้อในก็ทำได้ดีทำได้สวยทีเดียวนะครับ อ่านง่ายนะครับ ส่วนหัวก็เด่น ส่วนเนื้อหาก็เด่น รูปภาพก็เด่นนะครับ น่าสนใจทีเดียวนะครับทำได้ดีครับ ชื่นชม